พร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดให้กับวงซูเน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เพลงที่สองเนี่ย
ขยับร่างกายไปด้วยกันนะฮะ ถ้าลุกขึ้นได้ลุกเลยนะครับ มาร่วมสนุกกันหน่อยนะฮะ หนุ่มสาวสาวโสดเว้ย เพลงไหนร้องได้ช่วยกันนะ สองคนบนดาวที่กว้างใหญ่ ฉันลืมไปแล้วว่าเมื่อไร ที่เราได้เจอกัน เมื่อฉันมองดูเธอแล้วรู้สึก ไม่ใช่คนที่คุ้นเคย แค่มากกว่านั้น เวลาหมุนไป แต่บางทีเวลาดูช้าเกินไป ช้าเกินก่อนคืนแล้ววันจะพาเรามา ให้พบกัน สร้างความผูกพันแต่ละวันฉันมีความหมายต่าง แค่คิดแล้วว่าจะพาเรามา ให้คุ้นเคย ไม่เคยคิดเลยคำตอบนั้นเรารู้ในใจ สักวันเธอคงมีคำตอบ สักวันเธอคงต้องยอมบอก ว่าเธอคิดยังไง เมื่อฉันมีดวงตาที่มองผ่านลึกลงไปข้างในใจ ว่าใครอยู่ในนั้น มา เวลาหมุนไป แต่บางทีเวลาดูช้าเกินไป ช้าเกินก่อนคืนแล้ววันจะพาเรามา ให้พบกัน สร้างความผูกพันแต่ละวันฉันมีความหมายต่าง แค่คิดแล้วว่าจะพาเรามา ให้คุ้นเคย ไม่เคยคิดเลยคำตอบนั้นเรารู้ทุกครั้ง เฮ้ยยังไม่อยากลุกขึ้นตบมือช่วยกันฮะ อยากเต้นไปด้วยกันไหมเดี๋ยวเพลงหน้าจัดให้แล้วลุกขึ้นมาพร้อมกันนะฮะ แค่คิดแล้วว่าจะพาเรามาให้พบกัน สร้างความผูกพัน วันฉันมีความหมายแตกต่าง หากคิดแล้วว่าจะพาเรามาให้คืนใคร ไม่เคยคิดเลยคำตอบนั้น พี่น้องครับลุกขึ้นมาด้วยหน่อยเร็วลุกขึ้นมาลุกสนุกกันหน่อยเร็วมา ลุกขึ้นมาไม่ต้องอายใครมา สนุกก่อนได้เปรียบก่อนเร็วพี่น้อง มาใครลุกคนแรกแจกของเลยครับคุณอ้นแจกของหน่อยฮะ คุณอ้นครับแจกของน้องเขาหน่อยฮะ สาวโสดหนุ่มโสดลุกขึ้นมากระโดดไปพร้อมกันหน่อยนี่แค่เบรกสองเองร่วมสนุกกันได้ฮะ One, two, three, go! เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอกเหมือนทุกอย่างเธอนั้นดูออกมองตาก็เห็นข้างใน เธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่องของขึ้นวันเกิดมีความสุขมาไม่ได้เปิดเหมือนมาที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดมือ ลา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 ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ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  ลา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 เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์จากเธอว่าว่าจะ ยอมแค่ของเธอได้ทำให้คนคนนี้มันเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอและฉันเป็นของเธอและเธอไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้ยังยืดหายใจ โอ้แค่เธอสัญญาและแค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป No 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 เหมือนวันศุกร์ที่คือวันหยุดเหมือนความสุขที่ไม่เคยหยุดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดมือ ลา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 ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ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  ลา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 เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์เธอเธอ Let's go แค่คุณเธอได้ทำให้คนคนนี้เป็นแม่คนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอและฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้หยุดยืดหายใจ โอ้แค่เธอสัญญาและแค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป No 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 อยากแค่ของเธอได้ทำให้คนคนนี้มันเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอและฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้หยุดยืดหายใจ โอ้แค่เธอสัญญาและแค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป No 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 อย่าเพิ่งอยู่เฉย สนุกกันต่อฮะ เปลี่ยนจังหวะหน่อยเร็ว
อาสายสะโพกกันหน่อยมา
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอบกอดฉันไว้แผ่วเบาโอ้ความรักที่อ่อนหวานโปรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดูเธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากพบเธอ ถ้ามา มองจันทราเวลาฟ้าดำมองทะเลฉันคงเศร้าใจ มีความงามขึ้นมาข้างใดเป็นพบเธออยู่ข้างใน เธอทำให้โลกสดใส และก็ทำให้ฉันเศร้าใจ เปลี่ยนชีวิตฉันได้เป็นเพราะเธอโอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอบกอดฉันไว้แผ่วเบาโอ้ความรักที่อ่อนหวานโปรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดูเธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากเจอเธอ เอาเราน่าเชื่อกันว่า โอ้ความรักโปรดมองฉันบางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอบกอดฉันไว้แผ่วเบาโอ้ความรักที่อ่อนหวานโปรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดูเธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากพบเธอ เธอความรัก เออความรัก โอ้ความรักฉันรักเธอ ขอบคุณด้วยนะครับผม ฮะ อะไรนะครับ
ทุกคนไม่ความร่วมมือกันเลยอ่ะ
ยังยัง
เดี๋ยวให้รุ่นพี่สั่งซ่อมเลย
มันยัง มันยังไม่ถึงจุดจุดนั้น <laughs> เออ มันยังไม่ถึงจุดจุดนั้นนะ
วันนี้เอาให้สุดนะครับ
ครับ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเอง ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะฮะ
ฮะ
วันนี้เอาให้มีความสุขนะครับ
ครับ
พวกผมจะจะถ่ายทอดความสุขให้ทุกคนนะฮะ
เออ
เอาให้เก็บกลับบ้านได้มากที่สุดแล้วกัน วันนี้เรามีของมาแจกใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้เรามีของมาแจกใช่ไหมฮะ
มีฮะมีฮะนะฮะเรามีเออเขาเรียกว่าอะไร
Gift voucher ของทางร้านเรา
Gift Voucher จากยูบาร์นะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักยูบาร์นะก็เข้าไปกดไลค์เพจกันได้นะครับที่ยูบาร์แฟนคลับนะฮะลอง
ครับผมนะครับก็ ครับผมนะฮะ
search เข้าไปดูนะฮะใครมีสมาร์ทโฟนนะฮะ
แต่เรา แต่เราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ไปเที่ยวอะไรนะครับ
เราจะไม่บอกครับว่ามันคืออะไรฮะยูบาร์
ครับผมนะฮะก็
เออ เราจะให้ไปสืบค้นกันเอาเองนะฮะยูบาร์คืออะไรนะฮะเออยังไงลอง search เข้าไปดูนะครับผม อ่าวันนี้ เรามีเสื้อสวยๆนะฮะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะฮะจากทางร้านเราด้วยนะครับ ไม่มีขายนะฮะมีไว้แจกอย่างเดียวนะครับไม่มีหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะฮะ ทำยังไงดีฮะ
สามตัว
สามตัว อ่าใครอยากได้ฮะ
ใครอยากได้ไหมฮะ
ใครอยากได้เชิญด้านบนฮะ เร็วครับเร็วครับ
ขึ้นมาด้านบนเลยครับ
หนึ่งฮะหนึ่งฮะเฮ้ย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 
ขอสามคนครับ
อ่ะสรุปมาห้าคน
เอาหยุดแค่นี้ห้าคนก็ห้าคน
ห้าคนอ่ะ
อ่ะ
โอเค ทำยังไงฮะ
ห้าคนก็ห้าคนฮะ
ทำยังไงฮะ
คุณอ้นมีอะไรถามหรือเปล่าครับ
เอาเป็นเอ่อ
อ่ะ
ผมผมเอ่อมีเกมให้เล่นฮะเอาเล่นเป็นเกมดีกว่านะครับวันนี้
อ่ะ
วัด ไอ คิว กันหน่อยนะฮะเออเดี๋ยวก่อนอื่นเอ่อชื่ออะไรฮะ
อ่ะ อ่ะได้แนะนำก่อน
ชื่อฟิล์มค่ะ
ชื่อฟิล์มนะฮะคณะอะไรฮะ
อ่าครุศาสตร์ค่ะ
ครุศาสตร์นะเอกเราเอกเราเอ
อ่า
อคนที่สองครับ
ตบมือหน่อยครุศาสตร์
อ่ะครุศาสตร์เออคนที่สอง
ชื่อมิ้นค่ะ คณะครุศาสตร์
เออมีแต่ครุศาสตร์เว้ยเฮ้ย
อ่า
คนที่สามฮะ
ชื่อเมย์ค่ะ ครุศาสตร์
ครุศาสตร์เหมือนกันนะน้องเมย์น้องเมย์
คนนี้ล่ะ
คนนี้ผมชอบเป็นพิเศษส่วนตัว
อันนี้ พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
<laughs> คนนี้ชื่ออะไรฮะ
ชื่อจิ๋วค่ะ
ชื่อจิ๋วอ่า
อยู่บ้านเรียกอีจิ๋ว
<laughs> เออ
คนนี้แหละครับชื่ออะไรฮะ
อ่ะคนสุดท้าย
ชื่อแก้วค่ะ
มาจากคณะอะไร
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เออนี่ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ
วิทยาศาสตร์ฝั่งนี้นี่เองนะครับ เอาคุณอ้นมีอะไรฮะแนะนำ
อ่ะ นี่ไงมันยากตรงนี้
คำขวัญราชภัฏของเรา
เออ
ยากไปหรือเปล่า
ผมยังไม่รู้เลยฮะ
กูอยู่มาห้าปีผมยังไม่รู้เลย
เออ รู้เลยฮะ
เอา
เอาไม่รู้ แล้วทำหน้าซะรู้เลย
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออ
ราชภัฏเราราชภัฏของเราเนี่ย ตึกอะไรสูงที่สุด
โอ้
โอ้เก่งจังเลยเอาไป
ฮะ อันนี้แจกแล้วเหรอ
เขาตอบได้คนแรก
อ๋อตึกเก้า
ตึกเก้า
โอ้ยินดีด้วยครับ คุณได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่มาก เออ นี่มันเป็นการวัด ไอ คิว นะครับ
แบบใครเร็วที่สุด
เออ ไหวพริบดี นี่
ตึกอะไรเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้เอง
ฮะ คำถามมันง่ายไปฮะ
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่คุณมาร์ค
เอ๊ะผมก็คิดไม่ออก <laughs> คุณอ้นช่วยคิดหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกัน
ฮะ ใครสวยสุด
คำถามนี้พี่เชื่อว่ายากที่สุดในวงพี่ใครหล่อสุด
อ่ะ นี่ เออ เอาละเอาละ
น้องเขาพูดถูกต้อง
<laughs>
เขาชมผม
นี่ของรางวัลในมือมึงเยอะเฉยๆนะ
ก็ก็น้องเขาพูดความจริง
ครับ
ผมก็เลยให้
เออ ฮะ
เอาคุณอ้น
<laughs> ครับ
ถามฝั่งนี้หน่อยครับ
ถามเลยฮะ
ในวงใครขี้เหร่ที่สุดครับ
เอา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 แย่งกันเว้ยเฮ้ย
ไอ้อ้นถูกต้องครับผม
เออเอา เออเอาก็เอาเอากันไปง่ายๆเลยนะฮะ
ของมันให้เห็นกันใช่ไหมฮะ เอาเหลืออีกสองท่านถามอะไรดี
เออว่ะ มือคีย์บอร์ดบอกเขาให้เรามาเล่นดนตรีนะเว้ยเฮ้ย มึงมาทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อ ให้เลยดีกว่า
เอออาแจกกันไปเลยนะฮะถือว่ากล้าแสดงออกนะฮะขึ้นมาด้านบนเวทีนะครับผมเออปรบมือให้เพื่อนเราด้วยนะฮะเออยังนะฮะของรางวัลยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงก็ร่วมสนุกกันไปเรื่อยนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเจอเจอกับดาวเดือนของเราด้วยนะฮะเชียร์คณะไหนเอกไหนเป็นเพื่อนเราก็เชียร์ให้เต็มที่นะครับเออร่วมสนุกกันไปเรื่อยๆนะฮะเรามาลุ้นกันว่าปีนี้ใครจะได้เออเขาเรียกว่าอะไร
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะฮะ ครับผม ครับได้ดาว
ที่หนึ่งไปครอบครอง
ได้ดาวได้เดือนมหาลัย
เออนะครับผมนะฮะก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ
นะครับ มาฟังหนึ่งงานจากนักสแตมนะครับ เพลงนี้เชื่อว่าทุกคนก็ชอบเช่นกันนะฮะ เพราะเขาได้ทำมาตรงตัวนะฮะ ใครเคยมีประสบการณ์แย่ๆจากความรักบ้างฮะ ทำไมเธอจึงไม่เหมือนเก่า ทำไมเธอจึงไม่รักเรา ทำไมเธอจึงมอบทุกอย่างให้กับเขา ทำไมเธอจึงอารมณ์ดี ทั้งทั้งที่ฉันกำลังเศร้า พยายามเข้าใกล้เท่าไร เธอก็ไม่เอา เพียงได้รู้ ว่าฉันนั้นคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานหลอกล่อเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย ตั้งนานแล้ว คำบอกรัก กลายเป็นคำหลอกลอนคำออดอ้อนกลายเป็นทำให้รำคาญต้องอ่อนวอนขอพบหน้าเธอ เหมือนขอเศษทาน ปรากฏตัวให้เธอเห็นที่ใด เธอร้อนใจรีบทักทายแล้วเดินผ่านไม่มีแล้วยิ้มแห่งความสุข ตลอดกาล โอ้ เพราะฉันนั้นคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานหลอกล่อเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่เศร้าที่สุดก็ว่าได้นะฮะ ใครยังเศร้าบ้างค่ำคืนนี้ใครยังเศร้าบ้าง ท่อนต่อไปใครร้องได้ช่วยผมสักนิดหนึ่งนะฮะท่อนจบนี้ คำขอร้องครั้งสุดท้ายถึงเธอ คำพูดเธอจะปล่อยฉันไปได้ บอกมาเลยว่าหมดรักให้กัน ฉันควรต้องไป ให้ฉันนั้นเป็นวิญญาณที่หลุดพ้นทรมาน
เดี๋ยวส่งท้ายอีกสักหนึ่งเพลงนะครับสำหรับในช่วงนี้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเข้าสู่พิธีการต่อนะฮะแล้วเรามาเลือกสนุกกันต่อในช่วงหลังๆนะฮะ เย้ ถึงกันเพลงเก่าๆเนี่ยลองได้ช่วยกันด้วย เย้เย้ ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพังสุขยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ที่พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝันเกิดขึ้นด้วยกันทันตา โอ้สัญญาจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจช่วยหน่อยว่า หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว Yeah. Whoa. ก็ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันทีเธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ที่พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นในตอนลืมตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้าว่าไงช่วยหน่อยว่านั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดยืนความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว เย้ และจบเพลงนี้ส่งต่อกับพิธีกรสุดสวยของเรานะครับผมเรื่องสนุกไปเรื่อยนะ พี่พีฮะ ข้อสุดท้ายก็ช่วยกันดังๆมา ฉันจะหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดยืนความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียวก็เพราะว่าฉันนั้นจะหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดยืนความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว Yeah. โอเค ช่วงนี้ขอบคุณมากๆครับร่วมสนุกกันนะครับ เดี๋ยวจะร่วมสนุกกันในช่วงต่อๆไปนะฮะ โอเค ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อ้นค่ะ แล้วก็พี่ๆวงสุนีด้วยค่ะเอาละค่ะ
ครับผม
ในช่วงนี้นะคะเราจะขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่อีกหนึ่งช่วงนะคะของดาวเดือน ปีนี้
โอ้โห ถือว่าเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยแล้วกันนะครับสำหรับช่วง
ใช่แล้วค่ะ
แสดงความสามารถพิเศษของน้องๆ ดาวเดือนทั้ง ยี่สิบสาม หมายเลขครับ
เมื่อสักครู่แอบไปดูหลังเวทีนะคะ แบบทุกคนน้องหนึ่งคน สตาฟสิบคนช่วยกันชุบๆๆๆเพื่อให้หน้าผมชุดของน้องๆนะคะ
ครับ
ออกมาสวยที่สุดเลยแหละค่ะ
ครับ แต่ ความสามารถเนาะนะครับไม่ได้มองแค่ชุดหรือว่าตัวประกอบอย่างเดียวแต่ต้องมองตัวน้องว่ามีความสามารถอะไรนะครับที่จะมาโชว์พวกเรานะครับที่จะเป็นไอดอลของพวกเราเป็นต้นแบบของพวกเราด้วยนะครับซึ่งท่านคณะกรรมการท่านก็หนักใจพอสมควรนะครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอาละครับช่วงต่อไปเราจะได้พบกับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขแรกนะครับที่จะทำการแสดงความสามารถพิเศษ
คนแรกนะคะ เอฟ หนึ่ง น้องชมพู่ นิสารัตน์เรืองศรีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในชุดการแสดงที่มีชื่อว่า มโนรา Dance of Falsify by Fire
ขอเชิญทุกท่านพบกับ เอฟ หนึ่ง น้องชมพู่ค่รับ
น้องชมพู